อ่ะลองควักสว่าน มาตามมาทีนี้ นี่ นะจะเตรียมนั่นแหละ 1 นาที นะครับผม วันนี้ก็มาติดแผงที่ผ่าเซลล์นะครับเมื่อวานแต่ตัวนี้จะเป็นโพลีนะครับเพราะว่าเมื่อวานผ่าหลายแผ่นนะ เมื่อวานผ่าให้ดูไอ้ที่ผ่าลงคลิปไปเบิ่งเป็น full cell นะครับ full cell 400 วัตต์ตัวนี้เป็นโพลีนะครับ ตัวนี้โพลี 340 วัตต์นะครับ โพลี340 วัตต์ กระแสมาปกติโดยรวม ที่ยังไม่ได้ผ่า อยู่ที่ 8-9 แอมป์นะครับ8-9 แอมป์นะครับสูงสุดนะ วันนี้ผมผ่าแล้วผ่าเรียบร้อยผ่าเซลล์ ใช้แบบ charger ธรรมดานะ charger ธรรมดาแต่ก็จะไปบอกเรื่องอินเวอร์เตอร์ที่ผม ขายให้ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็โม่เรียบร้อย ให้เบิ่งในคลิปนะครับ แผงแผ่นเดียวนะ ผ่าเซลล์เรียบร้อย นี่ครับลุงเพิ่นสิใส่ไฟฟ้าทั้งหลังเลยแต่ว่าอันนี้ผมทดลองให้แบบใส่ charger ธรรมดานะ charger 30 แอมป์เพราะว่าพาแผงมากกับ20 แอมป์ขึ้นอยู่แล้ว นี่ครับผมยังว่าได้ต่อไฟนะสิต่อเข้าบนบ้านเลย ใช้แบบ charger ธรรมดานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาจักโมงเป๊ะ
เพิ่งบ่ายสาม
บ่ายสามก็คือ15 นาฬิกาเนาะ นี่ครับบ่ายสามกับ15 นาฬิกา เบิ่งกระแสที่ลงนะครับ ถ้าแบตมันใกล้เต็มกระแสมันจะลงน้อยกระแสชาร์จนะในคลิปแอม ไปที่โวลต์มิเตอร์ไปที่แอมป์นะครับ ใช้คลิปแอมป์ในการเช็ค ถ้าเป็นแอมป์แล้วก็มาปรับเป็น DC นี่มัน AC เนาะ ปรับเป็น DC ครับนี่มันจะลง ปั๊บ นี่ครับ3 โมงได้6 แอมป์นะก็คือแบตมันจะเต็มแล้วได้6 แอมป์ แบตมันก็จะเต็มนะครับ มันก็6 แอมป์แต่ถ้าเรามีการใช้ ไฟออกแอมป์มันก็จะลงอัตโนมัติ ครับพี่จับซูมตรงแอมป์นะแล้วก็ดูตรงนี้ผมจะใส่อันนี้นะ เอาหันมาเพิ่งเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะครับ สว่าน800 วัตต์นะครับ 800 วัตต์800 วัตต์ก็จะใส่ออกดูแอมป์มันจะเพิ่มนะครับถ้ามีการใช้ดู ถ้าเป็น AC นะครับ เป็นเบรกเกอร์ ถ้าพอใส่มันจะลงตัวนี้ มันขึ้นอยู่กับแดดนะครับนี่คือลงประมาณนี้แหละเริ่มเศร้าใส่มันก็จะเพิ่มขึ้น เริ่มลด ถ้ามันลงแบตเตอรี่เยอะ แอมป์มาจาก charger ก็จะลดน้อยลง ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับวูบวาบวูบวาบนะตอนนี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เบิ่งแผงพาเดี๋ยวที่เอาแผงตรงๆเลยดีกว่านะ ผมจะปิดก่อนมา นี่ครับโอ้ยมันแบตเนาะ ต้องช็อตแอมให้ดูเดี๋ยวผมจะช็อตแอมให้ดูเอาแบตเตอรี่ออกก่อน อันนี้บอกว่าประมาณ15 นาฬิกานะประมาณบ่าย 3คือ จะช็อตแอมให้ดูนะครับเอานี้ออกเดี๋ยวผมจะช็อตแอมให้เบิ่ง สายไฟดีกว่า ดูตัวนั้นชัดเจนเลย ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับมันที่ได้แอมป์เท่าไหร่ กล้องให้ดู MDC อัพ นี่ครับเบิ้งแอมนะ ขนาดบ่าย 3นะครับนี่ แผงมันไปไกลแล้วนะนี่ เอา11กว่านะครับเบิ้งนี่เอา ขนาดนี้นะ มันจะเกินครึ่งไปเลยครับไอ้แผงตัวนี้อยู่9แอมป์นะ10มันขึ้นอยู่กับแดด ช่องไปหาแสงแดดเบิ่งบดๆประมาณนี้ แสงประมาณนี้แหละบ่าย 3นะครับนั่นนี่นะมาเบิ่ง10แอมป์กว่า นี่ครับ ช็อตแอมป์ ก็คือช็อตนี่นะเบิ้งไฟนะแตกพัดๆนะนี่ครับ นี่นะนี่นะนี่นะ คือผมมาจี้ตรงเลย10แอมป์กว่า ขึ้นอยู่กับแดด นี่ครับ นี่คือ วิธีแอมป์แต่ว่าลงแบตเตอรี่มันก็คือขึ้นอยู่กับ แบตว่ามัน ครับ นะครับ มึงแอมป์ฮะอันนี้ลงจากแอมป์มัน ดึงไปหลายอยู่ ก็จะมาคือมันจะชาร์จอัตโนมัติก็คือ 10-15% ของแอมป์แบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มัน85แอมป์นะครับ85แอมป์มันก็จะชาร์จได้อยู่ 85 แอมป์ 10% อยู่ประมาณ8แอมป์6-8 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับเบิ้ง เข้าไลน์เลยนะ นี่แหละ4แอมป์ประมาณนี้แสดงว่าแบตเข้าไลน์แล้วนะครับ ถ้าทีนี้มันจะกิน10ต่อ1 10ต่อ1เพื่อหยังสมมุติว่าตัวนี้กินผมตีเฉลี่ยสูงสุดกินอยู่ที่3แอมป์นะ3-4 แอมป์ไฟฟ้า AC คือผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ ที่บางคนบ่เข้าใจว่า10ต่อ1เพื่อหยังคือลองไปจับเบิ่งมันจะกินผมตีตาเป็นเลขกลมๆคือ10ต่อ1ดึงแบตเตอรี่ผ่านอินเวอร์เตอร์10แอมป์มาจ่ายเป็นไฟ AC ได้1แอมป์การกิน มันจะเบิ่งนะ ตัวนี้ จะแปลงเป็น AC แหละผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วมันจะกิน ที่นี่อันนี้เขาชาร์จลงคลิปตัวแผงลงเนาะแผงลงแบตเตอรี่ มันนี่การกินเขาต้องมาจับตัวนี้ จะผ่านตัวผ่านอินเวอร์เตอร์นี่ผมจะจับให้เบิ่งมันจะเปิดนะเปิดอินเวอร์เตอร์นะ มันจะเปิด อันนี้ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับนะ10ต่อ1นะ อันนี้ลงแบตอยู่ประมาณนี้มันเริ่มเต็มแล้ว3แอมป์คืออันนี้สายแผงลงมานะลงชาร์จแบตเตอรี่แต่ที่นี่การกินผ่านอินเวอร์เตอร์เราต้องมาจับตัวที่มันดึง ไฟอินเวอร์เตอร์มันจะ10ต่อ1ผมตีให้ตัวนี้3แอมป์นะ3แอมป์ AC มันจะกินอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเปิด มันจะกินเท่าไหร่นะครับ MDC อันนี้ AC อยู่ปรับ DC นะครับ ค่อยเบิ่ง นะ กลางซุ่มใกล้ๆซุ่มใกล้ๆ เขาใกล้ไม่เขาไปเห็นจุดทนิยมมัน นะครับเบิ่ง นะครับ คือ10 ต่อ 1เห็นป่ะมันจะมีค่า standby นะ standby ก็คือค่าที่อินเวอร์เตอร์กินไปเลี้ยงตัวเองอ่ะคือค่าสูญเสียไปเนี่ยครับพอเราเปิดอินเวอร์เตอร์มันจะมีค่าไฟที่ไปเลี้ยงก็คือค่าสูญเสีย อยู่ประมาณ300-400 มิลลิแอมนะครับ300-400 มิลลิแอมก็คือพูดถึงแอมนะมิลลิแอมนะครับมันจะมีเศษอยู่ประมาณ200มิลลิแอมสังเกตนะ ประมาณนี้300มิลลิแอม standby นะ300มิลลิแอมก็คือ 00.03 นี่แหละ5แอมที่มันกินจริงๆไปใส่ไฟฟ้าเป็น AC แล้ว อุปกรณ์ AC จะกินเป็น ผมให้มันกิน3แอมแล้วมันก็ต้องกิน10เท่าก็คือ10ต่อ 1เห็นไหมมันจะกินอยู่ประมาณ32แอม32แอม DC มาเป็นไฟฟ้าได้3แอม AC แล้วก็มันจะมีกินเปล่าก็คือบางหัน2ประมาณ200 ถึง 300มิลลิแอมนะครับนี่ก็ 00.03 นี่คือนี่กินอินเวอร์เตอร์กินเปล่านะครับ300มิลลิแอมนะ นี่คือปิดผมจะปิดนะนี่เปิดกินอยู่ประมาณนี้กระแส standby อยู่300มิลลิแอมผมจะปิดเบรกเกอร์ ปิดลงเบิ่งสังเกตแอมด้วย นะครับนี่ไหมเป็นศูนย์แหละหรือคือเราไม่ได้เปิดมันไม่ได้สูญเสียแล้วพอผมเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่มันเป็นค่าที่มันเวลาพีคครั้งแรกพอมันเลี้ยงตัวเองอิ่มตัวมันก็จะอยู่ประมาณ200 ถึง 300มิลลิแอมเนี่ยปิดแล้ว อยู่ประมาณนี้นะครับ 3 ถึง 500 มิลลิแอมเลยแหละเกือบแอมป์อ่ะนี่ก็ประมาณเนี่ย500 มิลลิแอมแต่ว่าถ้ามันเลี้ยงตัวเองอิ่มตัวแล้วมันก็อยู่ประมาณ 200-300 มิลลิแอมประมาณนี้ ทีนี้ผมก็ เอามาขายของน้ำนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ปลอดภัยขนาดไหนนี่ครับอินเวอร์เตอร์คือโม่เรียบร้อยเบิ้งนี่ครับ ใส่ zinc เรียบร้อยแล้วก็โมไดโอดตัวใหญ่นะครับคือจากโรงงานมามันจะบ่มีอย่างเนาะแล้วก็พัดลมเขาจะกลับทางเนาะพัดลมมันจะเป่าเอาอากาศร้อนเข้าไปในนี้แล้วก็ไปอังกันอยู่ในผมก็จะกลับพัดลมกลับทางพัดลมก็คือดูดอากาศดีเข่าแล้วก็เป่าอากาศเสียออกข้างนี้อากาศร้อนออกข้างนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาเบิ่ง การผิดขั้วตัดนะครับคือมันจะปลอดภัยนะครับผมเฮ็ดให้ ท่าน ลูกค้าที่เพิ่งอันนี้ก็คือขายของน้ำเนี่ยเนาะมีความรู้เนี่ยขายของเนี่ยผมก็จะเฮ็ดให้เบิ่ง ตัวนี้ใช้งานได้เดี๋ยวผมจะ มันต้อง test เพราะมันต้องผิดขั้วนะครับนะ ผิดขั้วออก แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมบ่มีพังครับผมที่เรื่องลงให้เบิ่งหลายคลิปเนาะ เดี๋ยวจะ test ให้ดู ผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์เนาะ เปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็จะใช้ กดสว่านกระแทกไว้นะ นะครับอันนี้คือ ผิดขั้วนี่คือผิดขั้วเนาะ ครับตัดนะ ผิดขั้ว ครับ แต่ว่าต้องเลือกแอมป์ให้มัน balance กันนะครับกับที่เขาใส่งานถ้าถูกขั้วนะครับสังเกตถูกขั้ว นะครับผิดขั้ว ผิดขั้วสลับขั้ว หรือว่ามีการใส่งานแบบ load เกินนะครับถ้าเราไปเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรไม่ต้องย่านพัง <coughs> แต่ถ้าผมมี protect ป้องกันถ้าไปเชื่อมเหล็กสมมติเราแต้มงานแป๊ดไปแต้มดูๆเนี่ยคือใหม่เลยนะครับใหม่แต่ว่าถ้ามี protect safety เนี่ยถ้าเรามันอันไหนมันไม่ไหวหรือว่าเราไปเปิดแอร์เปิดอะไรที่มันกินไม่ไหวมันจะตัดคือตัวนี้สามารถลองอุปกรณ์ในทุกอย่างที่ว่าเขามั่นใจเขาบ่มั่นใจว่ามันใส่ได้หรือบ่ใส่ได้นะครับนะ มันข้อดีของการมี safety นะครับแล้วผมก็โม่พร้อมให้มันเกินกำลังนะครับใส่ไดโอดตัวใหญ่ นะครับใส่ไดโอดตัวใหญ่ด้วย นะครับใส่ไดโอดตัวใหญ่ให้พร้อมนะครับ ก็ให้มันเกินกำลังใส่คือทำมาเพื่อใช้งานนะครับบ่แม่นว่าทำมาแบบอาศัยตะขายอย่างเดียวเนาะ มันคุ้มค่ากับการใช้งานคือ ของเขาอาจจะทำมาเพื่อเสียแล้วก็ซื้อใหม่เสียแล้วก็ซื้อใหม่เนาะ เป็นการตลาดนะครับแต่ละเราใช้งานให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ ก็ต้องมี การ พิธีรีตองจังหน่อยแล้วก็ เหมือนเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเองนะครับ <coughs> เฮาอยากใส่เนื้อใส่ งัวใส่หมูเป็นโตก็ใส่ได้เป็นบ่แต่ของตลาดเนี่ยเขาก็ใส่แต่ เอิ้นว่า สวรรค์เนาะ วิญญาณ <laughs> วิญญาณก็คือแกงหมู แต่ว่าหมูมี 2-3 ตอนนั่นน่ะก็มีแต่ผักเนาะ ไหนทีมงานเอาเบอร์10ให้หน่อย เอาเบอร์10ให้หน่อย ไหนช่างใหม่เดี๋ยวจะมีช่างใหม่มาให้ดูช่างใหม่มาฝึกงานหน่อยหลานส่งให้ดูช่างใหม่หน่อยนี่ครับเดี๋ยวฝึกงานเดี๋ยวมาฝึกงานเลยนี่ มาหาลองฝึกหาไอ้นั่นก่อนกุญแจเบอร์10ก่อนแล้ว หาดู แจเบอร์10มาขันขั้วกัน กี่โมงแล้วช่างพี่ เวลาเนี่ยเวลาเดินนาฬิกาเวลาอัดวิดีโอ
มัน16 นาทีแล้ว
16 นาทีละ นะครับใส่มันถูกขวดนะแต่คันให้มันตึงๆมือเลยนะครับ อย่าคันเกินจะแตก ทุกอย่างต้องแน่นนะครับ ทีนี้ก็จะเดี๋ยว มาชมคลิปเต็มคลิปเต็มก็คือเดี๋ยวเดินระบบเข้าบ้านเราเปิดอุปกรณ์ในบ้านหุงข้าวเครื่องซักผ้ามันมีอย่างก็คือใส่ตามนั้นเลย นะครับ ตอนนี้ก็คือนี่เนี่ยใส่นี่แหละนี่ก็คือใส่พัดลมมันนะคือไฟฟ้ามันบ่ได้ใส่ตัวนี้ก็ใส่จากตัวนี้เลยนะครับปลั๊กของตัวนี้อันนี้เบิ้งนี่ใส่จากนี้แหละ นี่ครับใส่จากตัวนี้แหละ อันนี้ก็คือใส่พัดลมอย่างในบ้าน เอาขอบคุณครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งEP หน้าเดี๋ยวที่ ขอเวลาเฮ็ดให้เต็มระบบก่อนอ่ะปิดวิดีโอก่อน ผมมาต่อนะ นี่ก็ต่อเป็น AC เข้าแล้ว AC เข้าไปในบ้านนะครับไป กล่อง main circuit นะครับ นี่ครับ main circuit นะ line neutral ปั๊บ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 เรียบร้อยเป็นลูกนะครับ เดินไฟเป็นระบบแล้วนี่ สว่าน อ่ะพี่กระแทกดูดิ นี่นะ กดละ นี่ครับเอาสว่านนะ ครับเอา ทีนี้ไปดูไฟข้างหลังแต่ว่าหลอดบางหลอดเป็นพันจะใส่ ครับนี่ก็เดินอันนี้ให้ก่อน อันนี้เพิ่นเป็นชุดแบบทดลองปกติเพิ่นจะเอาเป็นแบตใหญ่แล้วก็อินเวอร์เตอร์เป็นแบบประกอบนะครับ ไปเบิ่งครับใส่ไปนี่ พัดลมนี่ก็เสียบ เอาเปิดไหนสวิตช์หลอดนี่นะครับนี่220แล้วโอ้โห เป็นแบบคลาสสิกเลยครับผม โอ้โหเป็น LED ประหยัดแห้งแต่ประหยัดลงไปนะครับนี่ ครับ ไฟฟ้า220เลยเอานี่มา test ปลั๊กเอาสว่านมา test ปลั๊ก นี่ครับ นี่นะโอ้นี่ โอ้ ไฟแบบ หลายๆสีแบบปิดแล้วเปลี่ยนสีนี่ครับ นี่นะ ปิดแล้วเปลี่ยนสีนี่มีสีม่วงด้วย นะนี่ เอา test ปลั๊ก โอเค โอเคแล้วอย่าไปเจาะพื้นเพิ่น <laughs> ปูอย่างงาม <laughs> นี่ครับ แล้วก็มีนี่แหละ อันนี้บ้านใส่หลอด ปลั๊กแต่ว่า ปลั๊กหลังบ้านน่าจะมาหมดแล้วอาเทศปลั๊กตัวนี้มาหมดแล้วแหละปลั๊ก นี่หลังบ้านนี่พร้อมตัวนี้พร้อม นี่ครับจากอินเวอร์เตอร์แบตลูกเดียวนะ เหลือตลอดอย่างเดียวตัวนี้ ดอกเป็นบ้านเลยเชื่อม แต่ว่าปลั๊กมาหมดแล้ว อ๋อนี่สายยังไม่ได้ต่อ นี่ครับสายอยู่นี่เนาะ
เออนู่นอยู่นู่น
มันเป็นปลั๊กอยู่นี่
อยู่มุม
อันนี้แกว่าหันต่อป่ะอันนี้ต่ออันนี้ต่อยัง
ต่อแล้ว
อันนี้ต่อแล้วเอาลักเสียบปะ เอาไปได้ทั่วบ้านเลยครับไฟดับบ่ต้องห่วงนี่ แล้วก็ โอเค ครับผม สนใจติดต่อลุงได้เลยนะครับลุงสอบถามเบอร์นะรับสร้างบ้านพร้อมเลย รับสร้างบ้านใน เขตจังหวัดบุรีรัมย์เอาเป็นยังไงลุงการใช้งานคือปะ
คืออยู่นี่มัน
แผงเป็นเดียวเนาะ
แผงเดียว ปกติอยู่นี่
ลองเปิดพัดลมเบิ่งเดี๋ยวโทรมาสอบถามลุงกันได้สอดแจ้งบ่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบตลูกน้อยแค่85แอมป์เนาะ นี่ครับแบตน้ำรถยนต์ธรรมดาเขาเรียกว่าแบตตะกั่วกรดนะครับเป็นน้ำธรรมดาเอาลุงเบอร์โทรหาครับสร้างบ้าน
082
ครับ
857
ครับ
4481
ลุงยัง
ลุงหวด
ช่างหวดรับเหมาเนาะรับเหมาต่อเติมทุกอย่างครับผมเอาในเขตแค่บุรีรัมย์ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับออกไกลบ่ได้ วัคซีนก็ฉีดแล้วแต่ว่ายังบ่กล้า
หลานหลายคน <laughs>
ครับผมเอาเข้ามาสอบถามหน่อยนะครับอินเวอร์เตอร์กับตัวนี้ 3,000 วัตต์โมนะครับโมเรียบร้อยนะครับ ใส่ได้สว่านหินเจียหุงข้าวซักผ้าการน้ำร้อนกระทะไฟฟ้า ถ้าลอง test ตู้ชงตู้เชื่อมมาเสียบปุ๊บมันปลอดภัยมันตัดอยู่แล้วถ้ามันบ่ไหวนะครับมันจะตัดอัตโนมัติอยู่แล้ว safety ป้องกัน นะครับทำเพื่อให้ใช้งานได้คุ้มค่านะครับเอาสนใจหรือว่าจะ สอบถามการใช้งานก็คือสอบถามลุงเลยแต่ว่าถ้าต้องการนะครับพลังงานโซลาร์เซลล์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ลงไปใน คลิปในเพจก็คือตามเบอร์ นะครับสอบถามได้ 0964975827 นะครับนี่โทรได้ตลอดนะครับผม แล้วก็แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกคือคนเพิ่นอยู่ต่างประเทศแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับบ้านเพิ่นอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าอยากติดให้ญาติพี่น้องพ่อแม่อยู่ ทางประเทศไทยก็สอบถามมานะครับแอดไลน์เพิ่นโทรมานะครับ 0642713876 ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนค้นหาด้วยเบอร์โทรบ่แม่น ID นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0642713876 ขอบคุณครับผม